องค์การปกครองเป็นมิตรของปวงประชาพร้อมอุทิศชีวาเพื่อพัฒนาทั่วแคว้นแดนไทย รักษา
1 บาท 2 บาทก็ทำได้นะครับ10 บาท 20 บาทเนาะร่วมกันบุญเล็กบุญน้อยนะครับถือว่าเราได้ทำบุญร่วมกันนะครับเป็นบุญใหญ่บุญสำคัญของชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับ การสร้างพุทธมณฑลเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ ไม่รู้ว่าชีวิตหนึ่งเนี่ยเราจะได้ทำกันกี่ครั้งนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสนะครับเป็นโอกาสดีๆนะครับที่เราจะได้ร่วมบุญกันได้ทำบุญใหญ่ร่วมกันนะครับก็ถือว่าผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องเนาะมาทำบุญร่วมกันนะครับ10 บาท 20 บาท 1 บาท 2 บาทนะครับตามแต่กำลังที่ท่านศรัทธาที่ท่าน มีนะครับตามความเข้าใจของท่านนะครับ
16 ถึง 30
วัด ทุกวัดในอำเภอสูงเนิน
ครับเอกสารใครหล่นนะครับ เช็คดู
สาธุโอ้ย หันหน้ามาเลยลูกโอเค
นะและทีมงานนี่สุดยอดเลยนะครับมาบริการนะครับดูแลอำนวยความสะดวกให้ลูกบ้านนะครับได้ อย่างดีเยี่ยมนะครับ เท่ากับว่าอาทิตย์นี้วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 5 นะครับที่มีการเปิดให้ ลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ให้พี่น้องนะครับในเขตพื้นที่ของอำเภอสูงเนิน นะครับทั้งหมดนะซึ่งก็มีทั้งหมด 11 ตำบล 127 หมู่บ้าน วันนี้วันที่ 9 นะครับก็จะเป็นตำบลกุดจิกนะครับอีก 3 หมู่บ้าน เท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 5 6 7 8 9 ก็มีผ่านไปแล้ว 2 ตำบลด้วยกันสูงเนิน 15 หมู่บ้าน นะครับแล้วก็ กุดจิกอีก 6 หมู่บ้าน รวมเป็น 21 นะครับก็คงเหลืออีก 106 หมู่บ้านนะครับ106 หมู่บ้านนี้ต้องมานะครับต่อเนื่องกันทุกๆวันนะครับ สัปดาห์หน้าเริ่มวันที่ 12 นะครับ10 11 หยุด 2 วันนะครับเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องมานะครับเสาร์อาทิตย์นะครับเราขออนุญาต นะครับหยุดบริการ 1-2 วันเพื่อที่เปิดมาวันจันทร์ก็อีกตำบลมะเขือเก่าอีก 20 หมู่บ้าน 3 วันด้วยกัน วันละ 6 หมู่บ้าน 7 หมู่บ้านนะครับก็ว่ากันไปนะครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ที่มาทำบัตรสวัสดิการรัฐและร่วมอนุโมทนาบุญนะครับบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อที่จะสร้างพุทธมณฑลจังหวัดนครราชสีมา สถานที่ก่อสร้างนั้นอยู่ที่ตำบลหนองละเวียงอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ หนองละเวียงอยู่ตรงไหน ท่านอาจจะสงสัยหนองละเวียงก็อยู่แถวประชาจีนนั่นแหละเนาะนะครับ แถวเขตอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้หนองระเวียงเจริญนะครับมทรอีสานนะครับสถานที่รับพระราชทานปริญญาบัตรของโคราชตอนนี้ก็อยู่ที่นั่นนะครับตอนนี้นะครับเขามีการจัดกิจกรรมหุ่นฟางนะครับก็ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะครับมีการประกวดหุ่นฟางอยู่ที่หนองระเวียงด้วย นะครับแล้วก็พุทธมณฑลก็จะไปสร้างที่นั่น นะครับ เราร่วมบุญกุศลด้วยกันนะครับต้นพระป่าต้นนี้เราจะบอกบุญท่านทุกวันนะครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับขอพี่น้องที่จะร่วมอนุโมทนาบุญนะครับคนละบาท2 บาท 10 20 100 200ได้หมดนะครับตามกำลังศรัทธา นะครับยกมือตั้งจิตภาวนาบุญกุศลที่ได้ร่วมบุญกุศลนั้นจะส่งผลให้นะครับท่านและครอบครัวนั้นมีแต่ความสุขความเจริญที่ยิ่งขึ้นไปคิดสิ่งใดมุ่งมั่นสมดังปรารถนาทุกประการ เงินไหลกองทองไหลมานะครับวันที่ 16 รางวัลใหญ่ๆเข้ามาหานี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับร่วมบุญตั้งจิตอธิษฐานภาวนาบุญอาจจะช่วยท่านได้บุญอาจจะนะครับให้ท่านนั้นได้มีความนะครับสดชื่นนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนวันนี้ครับท่านมาทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นะครับ 31 ถึง 45
31 ถึง 45เชิญครับ31
ครับ
ถึง 45เชิญครับโอ้น่าจะหมดตรงนี้แหละครับ
ท่าน ที่ยังไม่ได้ จองบัตรคิวนะครับที่เดินทางมาที่จะลงทะเบียนนะครับก็ขอเชิญนะครับตอนนี้
มาตรงนี้เลยนะครับมาตรงนี้เลยนะครับ
ว่างนะ
นี่ครับผมเห็นนะครับ กองบุญกองศรัทธาที่จะหลั่งไหลมาเรื่อยๆนะครับน้องชื่นใจนะครับแทนพี่น้องชาวสูงเนินชาวพุทธิตอนนี้ นะครับกลับมาร่วมบุญกุศลด้วยกันนะครับติดต้นพระป่าสามัคคีสร้างพุทธมณฑลนะครับก็คงจะมีการออกแบบนะครับอย่างสวยสดงดงามนะครับพอความเห็นแบบก็ยังนะครับ การสร้างพุทธมณฑลนั้นสถานที่ก็คือหนึ่งสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับให้กับพี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียง
3145ครับท่านที่ได้บัตรคิวแล้วขอเชิญเลยนะครับ
ครับ ตอนนี้เนาะ บัตรคิวต่างๆเนี่ยเราก็เริ่ม ก็หมดแล้วแล้วก็ยังไงล่ะก็หมดพี่น้องที่มารับบริการเนาะถ้าคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณตาคุณยายเนาะมีลูกหลานที่ยังไม่ได้มานะครับช่วงบ่ายนี้เนี่ยโทรบอกโทรแจ้งมาก็ได้เนาะ ช่วงบ่ายนี้ก็เก็บตกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตำบลสูงเนินนะครับตำบลกุจิกเนาะสามารถมาเก็บตกในช่วงบ่ายได้เลยนะครับ วันนี้คนเราก็ว่างแล้วก็ว่างแล้ว
รวดเร็วนะครับ วันนี้ หมดแล้วใช่ไหม รับถึงกี่โมงครับ4 โมงเย็นเนาะ รับเก็บตกอยู่นะครับ ทุกตำบลนะครับ ที่ผ่านไปแล้วตำบลสูงเนินก็รับเก็บตกได้นะครับ เจ้าหน้าที่รวดเร็วมากเลยนะครับ รวดเร็วทันใจ ไวมันโกหกเลยเนาะ วันแรกวุ่นวายนิดหน่อย มันยังไม่เข้าที่เนาะยังไม่เข้าที่เข้าทาง วันนี้เร็วมากนะครับ คนมาทำบัตรก็ได้กินข้าวกินน้ำดีแล้วนะครับ ข้าวตอนแรกก็ยังไม่เข้าที่ตอนนี้มาแต่เช้า เข้าที่ทุกอย่างเนาะ
องค์การปกครองเป็นที่ของปวงประชาพร้อมอุทิศชีวาเพื่อพัฒนาผู้แคว้นแดนไทย รักษาคีร่วมแรงร่วมใจ ดูแลทุกท้องที่ให้ต่อไปอยู่ดีกินดี เราชาวปกครองรักเกียรติรักศักดิ์ศรีสำนึกในหน้าที่ทุกคนล้วนมีอยู่เต็มหัวใจ เสริมสร้างศรัทธาพัฒนาประชาธิปไตยปกป้องกันภัย